สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะเพลอแป๊บเดียววันศุกร์อีกแล้ว ดีใจ
ดี
ดีใจ
อ่ะ
<laughs> เอาวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ครับ
จัดไปค่ะเด็ดๆของเราค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอปอปลื้มน้องอลินพัฒนาการดี ส่วนชีวิตหลังบวชของหมอโอ๊คนิ่งมากขึ้น
สวัสดี
เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ
นี่นะฮะน้องโอปอนะครับ
น่ารักมากบอกเลยน้องอลินอลันนะเมื่อวานนี้หญิงนั่งดูหญิงว่างๆก็ชอบดูคลิปน้องเขาคือคุณโอปอลก็เป็นคนเลี้ยงลูกเขาก็มีวิธีการเล่นกับลูกแบบน่ารักอ่ะ
น่ารักนะ เออ เออ ครับ อื
เออเนี่ยอย่างแบบเมื่อวานนี้ดูที่เป็นแบบว่าคุณหมอโอ๊ค
ม ครับ
สึกแล้วไงเขาก็พยายามสอนให้น้องอลิน
ครับ เออ
ยกมือไหว้
อ่า
อ่าวิธีการน่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทราบนะฮะว่าเราจะมีภาพนี้มาฝากหรือเปล่าแต่มีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะรวมถึงโอปอบอกบอกตั้งแต่คุณหมอโอ๊คเนี่ยสึกมาเนี่ย
ค่ะ
นิ่งขึ้นเยอะเลยคุณ
อืม
ติดตามครับ ตายละลูกน่ารักจังเลย
น่ารักมาก
นะฮะอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาต้องดูแลลูกแฝดอลินอลันเนี่ยเพียงลำพังนะครับเนื่องจากหมอโอ๊คอย่างที่เราทราบกันเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะครับแถมพี่เลี้ยงดันมาป่วยต่างหากนะฮะแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้หัวใจของคุณแม่โอปอนี่พองโตนะฮะอย่างที่น้องหญิงเล่าไปนะครับเพราะลูกสาววัยแปดเดือนเนี่ยสามารถยกมือสวัสดีได้ยกมือไหว้ได้นะฮะทำให้คลายกังวลเรื่องของพัฒนาการช้าจากการคลอดก่อนกำหนดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมบอกไปนะครับชีวิตหลังศึกของหมอโอ๊คดูนิ่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ
เขาสึกมาปุ๊บเขาก็นิ่งขึ้นแล้วก็แต่ก่อนเขาจะเป็นคนแบบเกิดอะไรขึ้นตระหนกตกใจอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็นิ่งคือใจใจพี่โอ๊คเขาตั้งใจที่จะบวชมากแล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่มีตรงกลางเท่าไหร่อะค่ะคือเมื่อตั้งใจทำอะไรแล้วเขาตั้งใจให้สุด
น้องจำพ่อได้ไหมคะ
ตอนตลกมากว่าตอนที่พาอลินอลันไปหาคุณพ่อเขาตอนบวชที่วัดอะเขาโผล่เขาหาเลยนะแม้พ่อจะใส่ชุดเป็นจีวรอะไรเงี้ยแต่พอพ่อสึกมาแล้วจริงๆแต่งชุดฆราวาสนางตกใจเหมือนกันน่ะจะต้องบอกลูกนี่พ่อนะลูกครึ่งวันเท่านั้นนางก็จำพ่อนางได้ค่ะ ช่วงที่สามีบวชใจหนึ่งก็โมทนาใจหนึ่งคือแบบตายแน่นอนตายแน่นอนเพราะว่าตอนที่สามีอยู่ก็ช่วยกันดูลูกแบ่งกันได้ใช่ปะคะพอสามีไม่อยู่ลูกคนแรกป่วยพอคนแรกป่วยคนที่พอหายคนที่สองป่วยอีกปอก็ไม่ได้นอนติดกัน เจ็ดแปด วันแล้วกังวลห่วงใจก็เป็นห่วงหลวงพี่ก็ต้องไปใส่บาตรทุกวันคือไปถวายเพลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้นอนกันไปใหญ่เอ่อพี่เลี้ยงป่วยปอก็ต้องแบกลูกไว้ตามลำพังแล้วปอก็ไปประชุมเช้าแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ยืนอยู่เนี้ยเนี่ยค่ะยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
สวัสดี ขออีกทีนะคะ สวัสดี เก่งมากเลยค่ะ
ดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าลูกสาวดิฉันจะสามารถว่ายได้วัยแปดเดือนแต่ก็ดีอะค่ะลูกปอคลอดก่อนกำหนดสามเดือนดังนั้นเราจะกังวลว่าลูกเราพัฒนาการจะตามคนอื่นทันหรือเปล่าปอเลยหยุดอยู่บ้านเพื่อคุยกับลูกทุกวันแล้วพัฒนาการเขาตามวัยจริงๆไม่ได้แบบก่อนกำหนดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการฝึกลูกด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการที่ได้ดูแลเขาอะค่ะ